ตามเขาค่ะตามเขานะคะ เพราะพี่เขาจะพาเปิดรายการอะไรแบบนี้
อยู่ตรงนี้
เดินไปสักไกลแล้วนะเดินสักไกลเลยนะ
105
จาเบ็ด105ค่ะมา วันนี้พี่ฟิล์มภูมิใจนำเสนอนะคะพี่ฟิล์ม ว้าว Cardigan นะ Uniqlo โผล่เลย Cardigan นะจ๊ะ Cardigan คละหนาบางในกระสอบค่ะพี่ฟิล์มก็ภูมิใจนำเสนอมากค่ะ ลูกค้าเริ่มถามเยอะนะคะตอนนี้ Cardigan มีทั้งหนามีทั้งบางนะคะ แบรนด์ดี มาเลยจ้ะใครอยากดูนะคะ กันมีหนามีบางรวมกัน หนาบางรวมกันคละกัน นี่ฐานะประมาณนี้
ดู
คละหนาคละบาง Cardigan นี่นะขายได้ทั้งปีเลยพี่ มันขายได้ทั้งปีเลยนะ งงเลยนะ
โยนิโคร
แขนสั้นมีบ้างนะคะแต่อาจจะไม่เยอะนะส่วนใหญ่ก็แขนยาวนะคะ แฟชั่นจ้ามากจ้ะ crop แฟชั่นจ้ะ นี่ แบบบางมีแต่ไม่เยอะมากนะเขาก็จะเป็นแบบกึ่งหนากึ่งบางอ่ะประมาณเนี้ยกลาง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 ใส่ได้ทั้งปีเนี่ยงานหนาก็มีเนี่ยนะ อย่างเงี้ย เนี่ย ประมาณนี้ เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยงานเปียหนาๆเนี่ยก็มีเห็นไหมคะ เนี่ย แล้วก็รวมๆกันสไตล์ประมาณนี้ก็ได้ทั้งปีนะจำนวนมันก็จะเยอะหน่อยนะถ้าแบบนี้จำนวนก็จะได้ประมาณแบบ300
สวยเลย
เนี่ยหนาบางออกหมด ในกระสอบเห็นไหมคะ สเปา ผ้าสะอาดอ่ะ โอ้ยน่ารักอ่ะขอใส่ตัวนี้ก่อน <laughs> เอาอีกแล้วเนี่ย ใส่อีกแล้วอุ้ยกระดุมไม้ด้วยน่ารักมากเลยอ่ะ
สะอาด
พัดลมไม่โดนเลยอ่ะพี่ฟิล์มโดนพี่ฟิล์มอยู่คนเดียวเลยเอาไปกินอยู่คนเดียวเลยพัดลมอ่ะ ตัวยิ่งเล็กๆอยู่ บังคนเดียวหมดเลย โอเค สวยน่ารักมากเลยอ่ะ จำนวนก็จะออกเยอะหน่อยนะคะต้นทุนก็จะอยู่ประมาณหลักสิบนะคะ ถ้าหนาบางเนี่ยจำนวนจะได้เฉลี่ยด้วยแบบ300นะบวกลบประมาณนี้ หูพี่เป็นแบบ crop แฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยดู นี่ Uniqlo นะ Uniqlo เอาไปจับเป็นเซ็ต สีกันได้เลยอะ กระดุมมุกอะน่ารักอะ สวยนะ แฟชั่นจ๋าเลย หลายตัวก็คือแบบป้าย tag ป้ายใหม่ก็อยู่นะคะ น่ารักจัง โปโลนะเนี่ย Ralph Lauren
โอ้โห
สวยจ้ะพี่ของสวยของสะอาดอีกแล้วนะคะ ภูมิใจนำเหนออีกแล้ว เอาของสวยมายั่วเพราะว่าตอนช่วงหนาวเรามัวแต่ ไม่ขาย เรามัวแต่เก็บนี่กระดุมน่ารักมากเลยเลย ค่ะใส่ได้ทั้งปีคุมได้ กันหนาวกันร้อน กันแดดกันลม กันฝนตกฉ่ำๆไม่ได้ เปียก สวยอ่ะดูดิแบบซาร่าแฟชั่นอย่างเงี้ยพี่ดูดิซาร่าอย่างเงี้ย
ซาร่า
รายละเอียดนะคะใครจะรับก้อนรีวิวหรือว่าใครจะเอาก้อนใหม่นะคะเดี๋ยวปูลงโพสไว้ให้นะ น้องสวยจ้ะ น้องมีหัวผ้าให้พี่ๆทำราคาได้ต้นทุนน้องราคาถูก นะเนี่ย แล้วอีกอย่างคือน้องขายได้ทั้งปีค่ะพี่ แบบนี้คือน้องไปได้ทั้งปีเลยนะ น้องน่ารัก แขนสั้นมีแต่น้อยนะเนี่ยนานๆแบบเจอแขนสั้นนะน้อย Uniqlo นะเอาไปแยกสีจับเซ็ตได้เลยเนี่ย ดู สวยอะ crop แบบ crop ไม่เอาอะ crop แฟชั่นอะ เนี่ยโอ้ยขาวสะอาดจั๊วมาก น่ารักโคตรเลยอะพี่ เขียวเหนียวซับ อุ้ยน่ารักโคตรอะ น่ารักอะดูดิ พาเทลหวานสวย พาหน้าพาหน้า โอ้ย บางตัวหาหัวไม่เจอก็ขอข้ามนะคะ ผ้าสะอาดค่ะพี่สวย มาบางทรงก็คือแบบ ขายผู้ชายก็ได้นะโอ้ทรงมัน ผู้ชายใส่ได้นะขายผู้ชายได้เลยนะบางทรงเนี่ย สวยงามอ่ะน่ารักอ่ะดูดิ เนี่ยงานน่ารักมากเลยอ่ะแล้วผ้าสะอาดด้วยอ่ะ น่ารักมากเลยอ่ะ อุ้ยดูดิขนาดแขนสั้นเธอแฟชั่นจ๋ามากจ้ะ อุ้ยทอมมี่นะ ทอมมี่
ต้องมีได้เยอะนะ
มีหัววะ นี่ อันนี้คือได้เลยพี่ใครที่แบบว่าเฮ้ยขายงานหนาด้วยขายงานแบบกึ่งบางด้วยได้ทั้งแบบหนาวได้ทั้ง summer นะกระสอบนี้ปูว่าโอเคเลยเพราะว่ามันออกทั้งแบบกึ่งหนากึ่งบางนะคะ
อยู่
ใครที่ชอบหนาก็ได้ก็มีออกอย่างเงี้ย สีดำ อุ้ยอันนี้ต้องเอาไว้นะ ปักหัวใจน้องเพล สีเขาพาสเทลดีจัง แขนสั้นมีน้อย แขนอยู่ไหนกัน เออนะ อุ้ยลายน่ารักอ่ะ เฮ้ยลายน่ารักอ่ะลายวินเทจอ่ะ เฮ้ยสีเขียวสวยอ่ะ เฮ้ยกลับด้าน หัวอยู่ฝั่งนี้ โอ้ยสวยมากเลยพี่ เออ นี่ Made in Korea พี่ฟิล์มเอาของสวยมายั่วลูกค้าอีกอะ เนาะ มีหนามีบางได้หมดเลย คือคนที่แบบชอบขายช่วงนี้ก็ได้นะ ที่ เน้น summer ช่วงนี้นะ หรือว่าคนที่แบบอยากได้พวกงาน กึ่งหนาบนอะไรเงี้ย ออกหมดนะพี่ น่ารักมากอะแล้วผ้าสะอาดมากเลยอะ ปักเปียถักนูน ออกหมดค่ะ ผ้าสะอาดพี่ผ้าสะอาด ดูดิสีโคตรน่ารักเลย หวานมาก น่ากิน ไปดูชั้นผ้าด้านล่างต่อ ไม่ใส่ก็ไม่ได้อะเนาะ ชอบอะเนาะ สวยอะ ลื้อ เออผ้าสวยอะพี่ผ้าสะอาด นี่แขนสั้น สีสันเขาดีจังเลยอะ สีหวานหวาน ดูดิ นี่แบบบาง น่ารักโคตร ถ้าแบบนี้จำนวนเยอะเนาะถ้าแบบเนี้ย Summer เนี่ยแขนสั้นก็น่ารักมากเลยพี่ เนี่ยเห็นไหมคือมีแต่มันไม่เยอะนะส่วนใหญ่มันจะแขนยาวมากกว่า ชอบตรงที่ว่าผ้าเขาสะอาดอ่ะ Uniqlo นะคะ น่ารักมากเลยอ่ะ First โคตรน่ารักเลย พี่สวยมากเลยงานใหม่มากเลย105จะเบ็ดเนาะ105พี่ฟิล์มกวนฝั่งนั้นมานะด้านล่างพลิกขึ้นมา มาดูท้ายกระสอบกันบ้าง นี่ Uniqlo ก็ยังมีอีกนะอาจจะไม่ได้แบบ ยกหมดทุกตัว แขนสั้นก็น่ารักมากเลย crop แฟชั่น สวยมากเลยพี่สะอาดสะอาด ดูดิ105นะ105ชาเบ็ด105สวยพี่โอเคเลย อ่ะ ใครสนใจก้อนรีวิวนะคะหรือว่าสนใจก้อนใหม่นะคะเดี๋ยวปูจะลงรายละเอียดไว้ให้นะคะแล้วก็อยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมพี่ก็คุยในแชท Facebook inbox ข้อความมาได้เลยนะคะจะมีน้องแอดมินตอบตลอดนะเดี๋ยวรายการนี้ขอตัวปิดไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ